กว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อาจารย์บอกว่าโอ้โหเหนื่อยมากๆเลย นี่ฉันมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเจ็ดสิบสองแล้วจะต้องออกกำลังกายอีกเหรอเนี่ย อยากจะกินกินนอนนอนช่วงนี้ลงพุงด้วยอาจารย์บอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความยืดหยุ่นของอาจารย์ตั้งแต่ผมฝึกมาเนี่ย ตัวอ่อนขึ้นเยอะลงมาอีก ลงมาอีก ลงมาอีกเป็นไงครับ ธรรมดาไหมนะครับ ก่อนจะเริ่มเราก็ต้องเจรจาก่อน ว่าวันนี้จะเล่นโปรแกรมอะไร นะครับ โปรแกรมชื่อว่าโปรแกรมหัวหายนะครับ โอเคไหมอาจารย์ อะไรนะ โปรแกรมหัวหาย เห็นแค่ตัวกับขา หัวไม่มี อาจารย์บอกอะไรของครูเนี่ย มันมีโปรแกรมนี้ด้วยเหรอเนี่ย ฝึกนะครับ แกนกลางลำตัว ฝึกท้อง ฝึกขา ฝึกไหล่ ฝึกหลัง ฝึกทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอะลองดูโปรแกรมหัวหาย มันเป็นยังไงอาจารย์ อาจารย์อย่าสงสัย แล้วก็จงเชื่อมั่นในตัวเทรนเนอร์ นะครับ ไม่มีอะไรเกินความสามารถ เอาสั้นๆไหม เอาคลิปสั้นๆเหลือคลิปยาว นะครับ อาจารย์เตรียมตัวก่อน เห็นไหม หัวเริ่มหายละ เอามือวางเหมือนวิดพื้น วางไว้กับพื้น ยกขาทั้งสองข้างวางไว้บนเตียง ขาขนานกันเลยนิ่งๆนะครับ โอเคนะ ทำตามที่มาร์ทบอก นิ่งๆ ขาตรงนะครับ ขาข้างไหนไม่ถนัดยกขึ้น ยกลง ข้างเดียวเนี่ยแหละ หนึ่งนาที อะไรนะครู หนึ่งนาทีจริงๆ ไม่ได้โกหก นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ มือนิ่งๆ ข้อมือขนานกับหัวไหล่ มองไม่เห็นใช่ไหมพูดทำไม เห็นแค่ตัว นะครับ เตะขาตรงๆ ตึงตั้งแต่ต้นขาด้านหน้า หลัง ท้อง ไหล่ ลองฝึกดู นะครับ ยากนิดหนึ่งนะครับ แพลงขาเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อาจารย์ทำได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเวลาให้ไหลไปเลย เดี๋ยวลองดูว่าจะครบหนึ่งนาทีหรือเปล่านะ ทุกคนลองดูทีละข้าง ให้ยกข้างที่ไม่ถนัดก่อน ข้างถนัดเล่นอีกหนึ่งนาที เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้หนึ่งเซตเท่ากับสองนาที เล่นสองพักหนึ่ง อะไรนะ งงไหม เล่นข้างละหนึ่งนาที สองข้างเท่ากับสองนาที แต่พักแค่หนึ่งก็พอ เพราะเราเริ่มเก่งละ เพราะฉะนั้นโปรแกรมก็ต้องยากขึ้นนิดนึง ปกติพักหนึ่งต่อหนึ่งถูกไหม เล่นสองนาทีพักสองนาที ลองฝึกดู อันนี้แค่พักแค่หนึ่งนาที ใครทำได้ ใครอยากจะ challenge กับนักเรียน อายุเจ็ดสิบสองปี ลองมาดูนะครับ วางเท้าให้สูงกว่ามือ นะครับ แต่ไม่แนะนำสำหรับคนที่ข้อมือไม่แข็งแรงนะ มีปัญหาแน่นอน เพราะฉะนั้นวิธีแก้ทำยังไง ก็ต้องวางมือให้สูงกว่าเท้า มันจะง่ายขึ้น จริงๆโปรแกรมผมจะให้เล่นติดกันนะ ไม่พักนะ ซ้ายเสร็จขวาต่อนะครับ แต่ฟังเสียงอาจารย์หายใจแล้วรู้สึกว่าดื่มน้ำหน่อยก็ยังดีนะครับ โอเคไปต่ออาจารย์ ทำยังไงจำได้หรือเปล่า เมื่อกี้ยกข้างไหน จำได้ไหม โอเคนะครับ อ่ะลองดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ช้าๆไปเลย ทำทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมสลับขา ทำเท่าไหร่จำได้ไหม หนึ่งนาที คนที่แพลงได้หนึ่งนาที นิ่งๆ แรงไม่ตก แสดงว่าเราเริ่มแข็งแรงแล้ว นะครับ นักกีฬาจะทำได้สองนาทีขึ้นไป ส่วนมากอาจารย์นี่ก็คือหนึ่งนาที ขาสูงนี่เหมือนสองนาทีเลยนะ มืออยู่ข้างล่างนะ ขาอยู่ข้างบน น้ำหนักมันก็จะลงมาที่มือทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครที่อยากฝึกข้อมือฝึกฝ่ามือเนี่ย ลองเล่นท่านี้ดู แต่ใครที่มีปัญหาลองเปลี่ยนจากข้อมือเป็นข้อศอกดูจะง่ายขึ้น นะครับ ยิ่งมือสูงกว่าเท้าก็จะยิ่งง่าย ลองดูปรับระดับเอาเท่าที่ได้ ดูยังไงฮะ นี่คือผมไม่ได้กอนะดู กระตุกนะครับ กระตุกขาไม่อย่างอยกขึ้นลงตรงๆ หนึ่งนาทีถึงไม่ถึงเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ รอดไหม โปรแกรมง่ายๆที่ไม่ง่ายนะครับสำหรับออนไลน์เล่นที่บ้าน อยู่ในห้องก็เสียชีวิตได้ หมดแรงได้เลยนะครับ ใช้คำว่าเสียชีวิตมันจะรุนแรงไป เรียกว่า หมดแรงจริงๆดีกว่า หมดเกลี้ยงเลยดีกว่า โอเคนะ น้ำมันหมดถัง นะครับ ถึงไหมหนึ่งนาทีนะครับ ผมบอกเลยว่าอาจารย์ทำได้ อาจารย์เก่งมาก เดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลเลย นะครับ การยืดร่างกายหลังฝึกซ้อมสำคัญมากๆนะครับ ยิ่งอาจารย์อยู่คนเดียวแล้วด้วยนะครับ ไม่มีคนช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยืดยังไงให้มีประสิทธิภาพ วิธีง่ายๆนะครับ ไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย ทำบ่อยๆ ผมให้การบ้านทำสามเวลา นะครับ ก่อนอาบน้ำ เอ้ยหลังก่อนกินข้าว ทำไปก่อน เป็นยังไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบถึงสิบห้า นาทีอาจารย์จะ ยืดกล้ามเนื้อ ยืดบ่อยๆ ตรงไหนตึงนะครับ แก้มันเยอะๆนะครับ ฝึกสะโพก ยิ่งเรายืดเยอะๆเนี่ย มุมในการเล่นมันก็จะหลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็จะทำท่าได้ดีขึ้น ลองดูหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ นะครับ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ เก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับ เราจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง ไม่ใช่ไปเทียบกับใคร นะครับ เวอร์ชันของเราเราจะดีขึ้นทุกวัน วันนี้ทำได้เท่านี้เก่งแล้วนะครับ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ พรุ่งนี้ทำได้อีก เก่งขึ้นอีกนะครับ แค่เราทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้ถือว่าเก่ง เพราะบางคนไม่มีเป้าหมายเลยนะ เล่นไปก็ไม่มีเป้าหมาย นะครับ เพราะฉะนั้นหาแรงจูงใจยังยากเลย แต่เราหาเจอแล้ว เพราะฉะนั้นเราต่อยอดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์